เอ่อก่อนอื่นนะครับ ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมแท้ยันเงานะครับ อ่าผม ขออนุญาต อ่าเรียกตัวเองว่าเป็นนักศิลปะโบราณวัตถุแล้วกันเนาะเพราะว่าผมมีความหลงใหลครับ เออชอบ คลั่งไคล้พูดง่ายๆนะครับ เกี่ยวกับพวกศิลปะโบราณวัตถุนะครับ เออผมอ่ะ พอจะมีความสามารถอยู่บ้างนะครับ ในการแยกแยะวัตถุโบราณนะครับ พวกโบราณวัตถุต่างๆเนาะ วันนี้ ผมจะพาทุกคนนะครับ มาชมชิ้นงานชิ้นนี้ครับ หลวงพ่อบ้านแหลมครับ ปีสองสี่หกศูนย์นะครับ ชิ้นงานนี้นะครับผมผมได้ทำความสะอาด ด้วยยางลบมาแล้วนะครับ เออ พิสูจน์เป็นการพิสูจน์ทราบนะครับสำหรับวัสดุนะครับ วัสดุ ของชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ จะเป็นเนื้อเงินนะครับ เออเราค่อยๆดูไปด้วยกันนะครับ อันนี้จะเป็นการขยายผ่านกล้องไมโครสโคปนะครับ จะเป็นวิดีโอนะครับ ให้ทุกคนสังเกตพื้นผิวของวัสดุให้ดีนะครับ คุณเห็นไหมครับ พื้นผิวของวัสดุคุณเห็นไหม มีรอยการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะร่องรอยการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเนาะ เออ มันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยครับ เก่ามากครับ เก่ามากนะครับ อยากให้คุณได้เห็นกันครับผม เออว่าของแท้เป็นยังไงนะครับ ชิ้นงานชิ้นนี้นะครับเอ่อถูกพบ ที่สนาม พระนะครับ เออหากันให้ทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ เก่าครับเก่า อ่า กำหนดการสร้างนะครับเอ่อเห็นในประวัติว่าสองสี่หกศูนย์นะครับ อ่าปัจจุบันสองห้าหกเจ็ดเนาะ ก็ผ่านมาแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดปีครับ เท่าที่ทราบนะครับ อันนี้เท่าที่ทราบเนาะอันนี้ผมไปลองไปสืบประวัติมาดู ผมไม่ใช่เซียนพระนะครับ ผมไม่ใช่เซียนพระอาจจะไม่ค่อยแม่นเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับ เออแต่เพราะว่าผมสามารถเอ่อแยกแยะเรื่อง เอ่อความเก่าได้นะครับ โดยใช้หลักของฟิสิกส์นะครับ ก็คือการดูสภาพพื้นผิวของเอ่อชิ้นงานเป็นหลักนะครับ คุณดูครับ คุณเห็นไหมร่องรอยการผุกร่อนเห็นไหม เราเถียงได้ไหม ว่าชิ้นงานนี้ไม่เก่า คุณจำได้ไหมครับ ผมบอกว่าชิ้นงานนี้ได้ถูกการทำความสะอาด ด้วยยางลบมาแล้ว เพราะว่ายางลบอะครับ เอ่อเวลาที่เราใช้ยางลบทำความสะอาดเนื้อเงินนะนะครับ โลหะที่เป็นเงิน มันจะ สามารถถนอมชิ้นงานได้มากกว่านะครับ อันนี้เป็นเทคนิคขั้นสูงเลยนะครับ เป็นเทคนิคพื้นๆแต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะหักปากกาเซียนได้หลายๆคนนะครับ อืมเป็นความรู้แบบ ที่ดีมากอะครับ อันนี้ผมก็ได้มาจากเอ่อ เซียนพระผู้ชำนาญการพิเศษนะครับเออผมต้องยกให้เขาเป็นอาจารย์นะครับ สำหรับความรู้ที่ผมได้มาเนี่ยนะ เราค่อยๆดูไปด้วยกันนะครับเราค่อยๆดูไปด้วยกันเนาะเพื่อนๆ ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะครับ เออ นะเออเราค่อยๆดูไปด้วยกันเนาะดูครับสภาพพื้นผิวของวัสดุคุณเห็นไหม เก่าไหม เก่าเนาะ ถึงแม้ว่าจะโดนทำความสะอาดยังไงของเก่าก็ต้องต้องยังเป็นของเก่าถูกไหม ถูกเนาะเออ เราปฏิเสธไม่ได้ครับเนี่ยแหละ สิ่งนี้แหละครับที่ เอ ไอ ทำไม่ได้นะครับ หรือว่า เราทุกคนทำกันไม่ได้นะครับ ดูครับ ความเป็นธรรมชาตินะครับความเป็นธรรมชาติของชิ้นงานคุณเห็นไหม อืม สวยไหมสวยเนาะเอ่อสภาพของชิ้นงานชิ้นนี้นะครับผมต้องบอกก่อนนะครับเอ่อถ้าหากว่าให้ผมสันนิษฐานนะครับชิ้นงานชิ้นนี้ถูกตั้งไว้บนหิ้งพระนะครับไม่ได้ถูกผ่านการใช้งานมาก่อนคุณเห็นไหมครับผิว เอ่อผิวมันจะตึงคุณเห็นไหม เออเนี่ยแหละครับแล้วมันก็จะมีร่องรอยการผุกร่อนเห็นไหมครับแต่ว่าไม่มีร่องรอยการถูกใช้มาก่อนคุณเห็นไหม ต้องคุณต้องสังเกตชิ้นงานด้วยนะครับ เวลาคุณส่องไปอ่ะคุณต้องประเมินชิ้นงานแบบนี้ด้วยนะครับอย่าลืมกันนะสำหรับมือใหม่ อย่าเพิ่งไปเช่าซื้อหากันนะครับผมแนะนำครับให้เข้ามาดูช่องผมนะครับ เออใครเห็นช่องผมมาสนใจนะครับเรื่องเกี่ยวกับพวกโบราณวัตถุนะครับผมแนะนำว่าคุณจะต้องกดติดตามผมครับ เออไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวผมกดติดตามกลับนะครับ เวลาผมเจอคลิปวิดีโอหรือว่าผลงานของพวกเพื่อนๆนะผมยังกดไลค์ให้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะ ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวผมติดตามกลับในส่วนของเอ่อช่องของผมนะครับ ผมจะมีทั้งหมดสี่ช่องทางการติดต่อนะครับ สามแพลตฟอร์มนะครับ หนึ่งนะครับจะเป็นช่องทาง TikTok นะครับ ในส่วนของช่องช่องทางของ TikTok เนี่ยผมจะมีสองช่องนะครับช่องแรกนะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกสถานที่ท่องเที่ยวนะครับอันนี้ ผมทำตอนผมเป็นไกด์นะครับผมก็จะอัดวิดีโอทำไว้นะครับเออปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่ครับมีบัตรมัคคุเทศก์นะครับ ถูกต้องตามกฎหมายครับเออแล้วก็สองครับเอ่อ ช่องที่สองนะครับในแพลตฟอร์มของ TikTok นะครับจะเป็นช่องแท้ยันเงานะครับช่องนี้แหละครับ เออ แล้วก็ในส่วนของแพลตฟอร์มที่สองนะครับจะเป็นช่อง YouTube นะครับ ให้พิมพ์ให้พวกเพื่อนๆเข้าไปคลิกตรงคำว่าค้นหานะครับแล้วพิมพ์คำว่าแท้ยันเงานะครับ ทุกทุกคนจะได้เห็นช่องของผมนะครับ ผ่านแพลตฟอร์มของ YouTube นะครับและในส่วนของแพลตฟอร์มที่สามนะครับจะเป็นช่อง เอ่อจะเป็นแพลตฟอร์มของ Facebook นะครับ จะเป็นแฟนเพจ Facebook นะครับเอ่อให้พิมพ์คำว่านักผจญภัยแรง Triple S นะครับ ทุกคนจะได้เห็น แฟนเพจ Facebook นะครับผ่านทาง แพลตฟอร์ม Facebook นะครับอืม โอเคครับขออนุญาตกลับมาที่ชิ้นงานอีกทีนึงเนาะเพื่อนๆเห็นไหมกระจ่างไหมกระจ่างเนาะ เห็นไหมพื้นผิวของวัสดุที่เก่าคุณเห็นปะ เออ เพื่อนๆเอ่อที่เพิ่งเข้ามาในวงการนะครับผมแนะนำนะครับอย่าเพิ่งไปเช่าไปหานะครับ โอ้โห เออมันอันตรายครับเพราะว่าบางทีคุณอาจจะโดนหลอกขายมาก็ได้นะครับถ้าหากว่าคุณยังเป็นมือใหม่ผมไม่แนะนำนะครับไม่ว่าในกรณีใดๆก็แล้วแต่นะครับ แนะนำว่าคุณจะต้องศึกษาหาความรู้ให้มากขึ้นก่อนนะครับค่อยทำการเช่าหรือซื้อหาต่างๆนะครับ เอออันนี้เป็นข้อแนะนำที่คุณควรปฏิบัติเลยนะครับ คุณดูเห็นไหม ความอิสระของชิ้นงานคุณเห็นกันใช่ไหม เนี่ยแหละครับของเก่าคุณดูเห็นไหมเราปฏิเสธไม่ได้ถูกปะถึงแม้ว่างานจะถูก ทำความสะอาดมาแล้วคุณเห็นไหมครับมีรูด้วยคุณเห็นไหมร่องรอยการผุกร่อนนะครับ ร่องรอยการผุกร่อนเนาะ ผมพยายามค่อยๆปรับนะครับค่อยๆปรับ ทำให้มันชัดที่สุดแหละครับพวกเพื่อนๆจะได้มองกันเอ่อเห็นกันชัดๆนะครับไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับชิ้นงานชิ้นนี้ผมทำเหมือนเดิมครับก็คือทั้งด้านหน้าและด้านหลังของชิ้นงานนะครับแล้วก็มีด้านขอบของชิ้นงานเช่นกันนะครับเราค่อยๆดูไปด้วยกันนะครับค่อยๆดูไปด้วยกันค่อยๆพิจารณาไปด้วยกันเนาะ เออ นี่ครับหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับ ปีสองสี่หกศูนย์นะครับ รุ่นแรกนะครับของแท้นะครับ อ่า ผมเปิดขายใน ร้าน TikTok ด้วยนะครับเผื่อใครสนใจชิ้นงานชิ้นไหนนะครับ อ่าผมจะค่อยๆโพสต์ชิ้นงานไปทีละชิ้นทีละชิ้นเรื่อยๆนะครับต้องใจเย็นๆนะครับเพราะว่าผมทำอยู่คนเดียวเนาะ อ่าชิ้นงานของผมแต่ละชิ้นนะครับมันเป็นของเก่าของแท้นะครับค่อนข้างแพงหน่อยนะครับเออเพราะว่ามันเป็นเอ่อที่แสวงหาของนักสะสมทั่วไปนะครับ ส่วนมากผมจะเล่นเป็นชิ้นงานหลักๆนะครับแล้วก็เป็นของเก่าแท้ๆอันนี้จะเป็นด้านหลังของชิ้นงานแล้วนะครับเป็นด้านหลังของชิ้นงานคุณเห็นไหมครับขอให้พวกคุณน่ะ ดูเรื่องพื้นผิวของวัสดุเป็นหลักให้ดีนะครับคุณเห็นไหมอ่า มันฝืนด้านฟิสิกส์ไม่ได้เห็นปะ ของเก่ามันต้องเป็นแบบนี้แหละครับ คุณเห็นกันใช่ไหม อันนี้ด้านหลังแล้วเนาะด้านหลังของชิ้นงานนะครับ เห็นไหม เออความเป็นอิสระของเขาคุณเห็นไหมครับ นึกจะเกิดอะไรก็เกิดขึ้นเห็นไหมครับปฏิกิริยาการเปลี่ยนแปลงของพื้นผิวของวัสดุเห็นไหม คุณเห็นความคมชัดของชิ้นงานไหมครับเออผมถึงบอกไงครับว่าชิ้นงานชิ้นเนี้ยถูกตั้งไว้บนหิ้งเฉยๆนะครับไม่ได้ผ่านการใช้งานอะไรมาก่อนนะครับ เอ่อชิ้นงานชิ้นเนี้ยถูกพบเอ่อที่ สนามพระนะครับกับร้านเขี่ยกองพระยี่สิบบาทนะครับ คุณดูครับร่องรอยความผุกร่อนครับ คุณดูคุณเห็นไหม เคลียร์ไหมน่าจะเคลียร์นะครับ เออเนี่ยของเก่าของแท้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณไปเอ่อจะไปเลือกซื้อหานะครับ เอออยากให้เพื่อนๆพิจารณาให้ได้นะครับแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีชิ้นงานเก่าๆนะครับผมแนะนำคุณน่ะลองหยิบ ชิ้นงานของคุณเก่าๆนะครับขึ้นมานะครับแล้วคุณก็ลองหัดพากดูนะครับหัดพากแบบที่ผมทำแบบนี้ครับ เอ่อ วิดีโอเทปบันทึกวิดีโอขนาดนี้นะครับที่ทุกคนได้เห็นนะครับ ผมได้ทำการขยายผ่านกล้องไมโครสโคปมาก่อนนะครับและผมค่อยมาพากทีหลังนะครับถ้าหากว่ามันมีการ delay หรือว่าเสียง delay ไปจากภาพอะไรเงี้ยผมต้องขอโทษด้วยนะครับเออไม่ได้มีจิต จิตใจหรือเจตนาทำให้เพื่อนๆงงหรือสับสนใดๆนะครับ อันนี้มันมันเกี่ยวกับ system ของ เอ ไอ เนาะเออเพราะว่าผมทำผ่าน แพลตฟอร์มของ TikTok ครับ โอเค เพื่อนๆดูนะครับ ค่อยๆดูไปนะครับ ค่อยๆเราค่อยๆดูกันเนาะ คุณเห็นไหม ความเก่า ปฏิเสธได้ไหม ถ้าเกิดว่าคุณปฏิเสธบอกว่าไม่เก่าหรือว่าของก๊อปปี้ไม่ทันนะครับ รบกวนครับ ช่วยพิมพ์มาหน่อยนะครับ เออ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเหตุผลตรงไหนนะครับ ที่บอกว่าอันนี้เป็นของไม่เก่า เป็นของไม่แท้นะครับ เออ ผมอยาก เอ่อ จะเห็นนะครับ และรบกวนคุณช่วยตอบ เอ่อ ตอบเหตุผลทางหลักฟิสิกส์ด้วยนะครับ ว่าทำไม รบกวนคุณช่วยให้เหตุผลนั่นแหละครับ ว่าทำไมชิ้นงานชิ้นนี้ถึงไม่เก่านะครับ เออ มันค้านสายตาหรือว่ายังไงอะไรยังไงนะครับ เออ เพราะเราอยู่กันด้วยเหตุผลเนาะ เราศึกษาไปด้วยกัน ถูกปะ ไม่มีอะไรผิด ไม่มีอะไรถูกหรอกครับเพื่อนๆ ยิ่ง เอ่อ ยิ่งคุณแย้งมา เรายิ่งต้องช่วยกันหาคำตอบด้วยซ้ำ ถูกไหม เออ มันหลายมุมมองใช่ไหมครับ เพราะว่าเรามาร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันเนาะ ไม่มี ไม่มีอะไรผิด ไม่มีอะไรถูกนะครับ ผมก็ไม่ใช่พระอรหันต์นะครับ ผมไม่ได้เก่งอะไรถึงขนาดว่า เอ่อ พูดอะไรต้องถูกต้องทุกอย่างนะครับ อืม ผมยังไม่ได้ดวงตาเห็นธรรมครับ อย่างที่เคยบอกอะนะครับ เอ่อ เรามาพิจารณาชิ้นงานไปด้วยกันนะครับ อันนี้มันเป็นความชอบส่วนตัวเนาะ อืม เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเป็นแบบผมอะครับ นั่งส่องทั้งวันถูกต้องไหม เวลาเราได้ชิ้นงานดีๆเก่าๆอะถูกต้องปะ เออ เราก็ต้องชื่นชมชิ้นงานของที่เรามีอะถูกต้องไหม อืม ดูครับ เห็นไหม เออ เมื่อกี้ผมไม่แน่ใจว่าผมพูดเรื่อง เอ่อ ร้านของผมหรือยังนะครับ ผมอะได้ เอ่อ เปิดร้านในแพลตฟอร์มของ เอ่อ TikTok ด้วยนะครับ ถ้าสำหรับว่าใครสนใจอยากชมชิ้นงานหรือว่าอยากซื้อชิ้นงานจากผมนะครับ แนะนำนะครับ ให้พิมพ์คำ เอ่อ ให้พิมพ์คำว่าแท้ยันเงานะครับ เออ คุณอาจจะเห็นช่องทางของผมใน TikTok ก็ได้นะครับ ในส่วนของวิดีโอในโปรไฟล์ของ TikTok อะนะครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ อันเนี้ยเพราะว่า เอ่อ ในแพลตฟอร์มของ TikTok อะ เอ่อ พอผมทำใช่ไหมครับ มันก็จะมีให้ติ๊กเกี่ยวกับโฆษณาเนาะ ผมก็ลองติ๊กดูนะครับ ปรากฏว่ามันขึ้น มันขึ้นว่าโฆษณาเท่านั้นนะครับ เออ ในสำหรับส่วนของสาธารณะ มันจะไม่สามารถดูได้ครับ แต่ว่าวิดีโอของผมอะผมทำเยอะนะ เอ่อสำหรับช่องแท้ยันเงาที่เอ่ออยู่ในแพลตฟอร์มของ TikTok เนี่ยมีร้อยกว่าคลิปนะครับ เอออยากให้เพื่อนๆเห็นเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามีหลายคนนะคลิกเข้ามาดูครับในโปรไฟล์ของผมอะ แล้วคุณไม่สามารถเห็นวิดีโอของผมได้เลยถูกต้องปะเออมันติดโฆษณาครับมันติดโฆษณานะครับอันนี้ผมต้องขอโทษด้วยนะครับผมไม่ได้มีเจตนาปิดบังอะไรพวกคุณหรอกครับเออ เผื่อผมได้ตังค์บ้างเนาะเกี่ยวกับโฆษณาเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะได้ตังค์หรือเปล่านะครับ เออ แต่ว่าผมก็ลองทำดูก่อนเนาะ มันเป็นผลประโยชน์ของผมอะเนาะ โอเคเรากลับมาที่ชิ้นงานกันอีกทีนึงนะครับคุณเห็นไหม ร่องรอยความเก่าคุณเห็นเนาะ น่าจะเห็นกันทุกคนนะครับเออเพื่อนๆผมขออนุญาตเอ่อโฆษณาให้แม่หน่อยนะครับ ตอนนี้แม่ผมอ่ะเขาอยากขายพวกกุนเชียงหมูยอ แล้วก็มีแหนมหมูนะครับเฮ้ยแนะนำเพื่อนๆเอาไปทอดกินอร่อยมากเลยอ่ะ หมูยอกับกุนเชียงอ่ะผมทอดกินบ่อยประจำเลยอะครับในส่วนของแหนมนะแนะนำว่าซื้อไปนะครับเอาไปทอดกินกับไข่แหนมนะอร่อยเพื่อนๆเออและอย่าลืมกินพริกด้วยนะครับอร่อยมากนะครับแหนมหมูนะครับในส่วนของอาหารทะเลก็มีนะครับ อาอาหารทะเลเนี่ยจะเป็นพวกปลาหมึกแห้งปลาหมึกสามรสปลาหมึกราดพริก ในส่วนของอาหารทะเลเนี่ยคุณไม่ต้องทำ ไม่ต้องทอดไม่ต้องอะไรแล้วนะเพราะว่ามันเสร็จสรรพไปแล้วนะครับกินได้เลยนะครับ กินไปดูวิดีโอผมไปก็ได้นะครับเออหรือว่ากินไปดู YouTube ดูหนังนะครับเอออร่อยเพื่อนๆ เออ เออเบอร์โทรติดต่อนะครับจะเป็นศูนย์ แปด หนึ่งนะครับ แปด หนึ่ง สอง หก แปด เจ็ด สามนะครับ เอ่อเจ้าของเบอร์นะครับชื่อพี่เอนะครับอย่าลืมนะครับบอกว่ามาจากแท้ยันเงานะครับเดี๋ยวพี่สาวผมอ่ะเขาจะมีส่วนลดให้เพื่อนๆนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเออจากยอดการซื้อทั้งหมดนะครับ โอเคเพื่อนๆตอนนี้เราเอ่อกลับมาที่ชิ้นงานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เราอ่ะเอ่อได้ทำการพลิกชิ้นงานอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้เรากำลังจะเอ่อมาส่องขอบเหรียญกันนะครับคุณเห็นไหมครับ คุณเห็น อันนี้ไหมครับคุณเห็นไหมเหมือนรอยช่อชนวนเนาะ เออ ขอให้คุณจำรอยช่อชนวนอันนี้ไว้ให้ดีนะครับ ด้านล่างของขอบเหรียญก็มีเหมือนกันครับเดี๋ยวคุณจะเห็นได้ง่ายๆครับผม ให้คุณจำตรงนี้ไว้ก่อนนะครับอันนี้จะเป็นด้านบนของขอบเหรียญนะครับ เอ่อมันต้องค่อยๆทำนะครับต้องค่อยๆทำต้องค่อยๆปรับโฟกัสนะครับมันยากนิดนึงนะครับ ค่อยๆดูไปด้วยกันเนาะแต่ว่าชัดอยู่ครับชัด ผมค่อยๆทำเนาะ เออคุณเห็นไหม ความเก่า คุณเห็นปะ ปฏิเสธได้ไหมว่าไม่เก่า มีใครปฏิเสธไหมครับ ไม่มีเนาะน่าจะไม่ค้านสายตาทุกคนนะครับ สำหรับชิ้นงานนี้น่าจะเคลียร์นะครับ เก่าไหมล่ะเก่าใช่ไหมชิ้นงานชิ้นนี้เล็กนิดเดียวครับเล็กนิดเดียว หนึ่งหนึ่งข้อนิ้วมือครับ ประมาณนะครับโดยประมาณหนึ่งข้อนิ้วมือ คุณเห็นไหมผมค่อยๆปรับนะครับไม่ต้องกลัวนะคุณเห็นเนาะ แล้วคุณดูข้างๆครับคุณดูเอ่อลงมาหน่อยคุณเห็นไหมรอยปิ้นคุณเห็นปะ รอยปิ้นของโลหะคุณเห็นไหม ความเป็นอิสระสูงไหมสูงเนาะเออชิ้นงานเนี้ย คุณเห็นปะ เออ เนี่ยของแท้ นะครับ เราค่อยๆดูไปด้วยกันนะครับเอ่ออันนี้จะเป็นฐานข้อมูลที่ดีมากเลยนะครับสำหรับเอ่อ พวกเรานะครับ และสำหรับเอ่อ ผู้ที่นิยมสะสมแสวงหาพวกวัตถุโบราณนะครับเอออันนี้จะเปรียบเสมือนฐานข้อมูลที่สำคัญนะนะครับของพวกเรานะครับทุกคน อยากให้ทุกคนเห็นครับอยากให้ทุกคนเห็นอันนี้จะเป็นด้านล่างของชิ้นเอ่อขอบของชิ้นงานแล้วนะครับด้านล่างขอบของชิ้นงานคุณเห็นไหม เออที่ผมบอกว่ามีเหมือนรอยตัดช่อชนวนน่ะเนี่ยตรงนี้แหละครับตรงนี้แหละอยากให้พวกคุณเห็นนะครับเนี่ยงานเก่า คุณเห็นไหม เคลียร์เนาะ เคลียร์ไหม เคลียร์เนาะ แจม ของเก่าครับ ดูไว้ครับเนี่ย มูลค่าเป็นล้านครับอย่างเงี้ย ผมขายอยู่สามล้านห้าครับใน TikTok อ่ะผมบอกเลยนะครับชิ้นงานเนี้ย ผมได้มาจากการเคลียร์กองพระยี่สิบบาทครับ พร้อมกับเงินหยวนเป่าที่ว่าเป็นทองคำนั่นแหละครับผมได้มาพร้อมกัน กองเดียวกันเลยครับ เอ่อชิ้นงานเนี้ยจะอยู่ใต้ กองเอ่อเขี่ยพระยี่สิบบาทครับ โอ้ผมยืนเป็นชั่วโมงครับกองเนี้ย ตอนแรกอะทองคำนั่นแหละครับไอตัวหยวนเป่าที่เป็นทองคำอะกระเด็นเข้ามือผมก่อนครับ ติดมือเลยอะคุณ ผมอยากจะบอก คุณเห็นไหมสวยไหม เนี่ยความเก่าคุณเห็นปะ เห็นไหม ชัดเนาะ น่าจะชัดนะครับ ไม่ค้านสายตาทุกคนเนาะ เรื่องความเก่าถูกปะ เก่าแท้นะครับ เก่าแท้นะครับ ที่ผมเล่นนะครับ ไม่ใช่เก่าเทียมนะครับ คุณเห็นแล้วเนาะ สนุกไหมเพื่อนๆ น่าจะสนุกกันเนาะ ผมเห็นโอ้โหมียอดวิวขึ้นมานะ กระเตื้องขึ้นมาเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้จะเป็นด้านบนของขอบเหรียญนะครับ เอ่อ กลับมาที่เดิมเนาะ คุณเห็นไหม ด้านบนของขอบเหรียญกับด้านล่างของขอบเหรียญเห็นไหม ว่า ว่าชิ้นงานอะเหมือนกันเลยอะ คุณเห็นไหม รอยตัดช่อ เออ เนี่ย ผมอยากให้คุณได้เห็นนะครับ ชิ้นงานเก่าๆนะครับ ปีสองสี่หกศูนย์นะครับ โอเคเพื่อนๆ เนี่ยกำลังจะเสร็จแล้วนะครับ กำลังจะจบแล้วนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับ ผมขอให้ทุกๆคนนะครับ ได้ดวงตาเห็นธรรมนะครับ เพราะว่าพรนี้เป็นพรที่ประเสริฐที่สุดแล้วครับ ในสากลโลกแห่งนี้นะครับ เอ่อ ขอให้ทุกคนเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปทั้งในทางโลก และขอให้ทุกๆคนเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปทั้งในทางธรรมเช่นเดียวกัน